นี่ก็พามาชม มาดูที่ดินนะแปลงนี้ คือ คิดว่าน่าจะ สร้างบ้านนะครับ จะปลูกบ้านนะครับจะทำบ้านจัดสรรนะครับ นะครับ ก็พามาชมที่แปลง สวยๆนะฮะแปลงนี้นะครับ จะได้ขึ้นโครงการไหมครับแปลงนี้ <laughs> จะได้เป็นโครงการนะครับเนี่ย แปลงนี้ อยู่มาทางหนองโดนนะอำเภอหนองโดน ตรงนี้ก็จะมี คนก็เรียกว่า เอ่อทำโครงการอยู่หลายเฟสอยู่นะสำหรับโซนนี้นะครับ ก็มาชมพามาชม ก่อนนะสำหรับคนที่สนใจนะที่จะขึ้นบ้านนะครับหรือว่า ยังหาที่ดินไม่ได้นะครับลองทักมาก่อนได้นะครับสำหรับ แปลงนี้นะครับ เดี๋ยวมีแบบบ้านให้นะครับ